สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกแล้วด้วยนะครับผมนะดูท้องฟ้าหน่อย ก็โอกาสดีนะครับได้เวลาปลดประจำการแล้วนะครับกล่อง ลาล่านะครับ จะบอกตามตรงก็ไม่อยากจะปลดเท่าไหร่นะครับแต่ว่านะมันก็ต้องเปลี่ยนไม่ใช่ว่าผม เห็นดีกับตัวไลน์แมนอะไรเงี้ยครับแต่ว่ากล่องเขาได้แล้วไงกล่องเขาได้แล้วแล้วตัวนี้มันคือหมดสภาพแล้วไม่รู้จะแก้ไงแต่ว่าสำหรับคนบางคนที่มีเวลาว่างนะครับเมื่อครบ1ปีสามารถไปเปลี่ยนกล่องที่บริษัทได้นะครับเปลี่ยนได้นะครับเอากล่องตัวนี้ไปแล้วเขาจะมีกล่องให้แต่ว่ากล่องนั้นก็คือกล่องมือสองนั่นแหละครับกล่องมือสองนั่นแหละเข้าใจไหมครับกล่องมือสองแล้วก็ไปหาสภาพที่มันดีกว่าแค่นั้นเองครับผมเดี๋ยวเรามากดออกเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวดูสภาพเห็นไหมครับ นี่สภาพการใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้มันคือการขูด รับของน้ำหนักค่อนข้างเยอะแล้วก็ทับแล้วมันก็จะดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาแล้วสภาพจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม จะรัดยังไงมันก็จะมี เนี่ยแหละฮะโอเค
ไหนอะให้ดูหน่อยดิ
นะ ตัวรัดตัวนี้นะครับ
นี่
สามารถหาซื้อได้แถว Shopee หรือ Lazada ก็ได้ครับผมมันเป็นตัวไว้รัดของครับ ตัวรัดของเลยค่อนข้างดีไหมมันดีนะแต่ว่ามันจะเสียเปรียบตรงที่มันจะเสียตรงที่ตรงนี้นะครับมาดูใกล้ๆเนี่ยมันจะขูดแล้วจะทำให้เสียหายนะครับผมนะ บางคนเขารักกล่องมากไงรักกล่องมากเขาก็ไม่อยากจะใช้เท่าไหร่ นะมันก็ได้อย่างเสียอย่างแต่ว่ามันจะมีรัดแบบดีๆบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็ไปใช้งานอ่ะขี้เกียจอ่ะขี้เกียจนู่นขี้เกียจนี่นะครับผมมาโอเค ออกมาเลยก็จะมานะผมไม่ได้โกหกนะฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวก็อดได้วิ่งงานแล้ว มาถ่ายคลิปแค่นี้ก็จะหมดเวลาแล้วครับ นี่คือสภาพข้างหลังเห็นไหมฮะ นี่คือประวัติที่รับงานละล่าแล้วเป็นงานแบกมันก็จะขูดแล้วก็นะรูดไปเรื่อยๆแล้วก็ขาดเห็นไหมครับแต่ตอนนี้เป็นเห็นปะ นี่คือนี่ฮะ คือหายไปเลยนะหายไปเลยนะโอเค แค่บอกเฉยๆบอกเฉยๆนะ
นี่ไง
นะครับ บางคนรักรถเขาอาจจะเอาผ้ามาพันตรงนี้นะแต่ว่าผมมาใช้งานมัน อย่างนั้นแหละครับ แต่บางคนมันรถมันแพงจริงมันแพงจริง โอเคนี่ก็กล่องใหม่นะครับที่เคยรีวิวไปคราวที่แล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งมีเวลามาเปลี่ยนก็วันนี้แหละนะ มาดูก่อนนี่เห็นไหมครับ ดีขึ้นเยอะนะมันจะมีไว้กันฝนด้วยเนี่ยฝนน่ะมันจะมีผ้าเล็กๆเนี่ย นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้มั้งวางไว้อย่างนี้ นะ
นี่ไงมีรูร้อยอยู่นะ
ไหนอะรูร้อย
นี่ไงเชือกอะ
อ๋อก็เหมือนกันนะ ร้อยเหมือนกัน โอเคอุปกรณ์ที่ใช้รัดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะในแบบของผมก็คือ ผมเตรียมไว้ตลอดเวลานะครับว่าจะใช้ทำอะไรบ้างนะผมซื้อเตรียมไว้เลยเผื่อมันขาดเผื่อเจอของแบกนะครับถ้าใครดูคลิปผมจะมีแบกบ้างที่สูงๆอะไรเงี้ย ผมก็จะซื้อเตรียมไว้เลยนะครับผมเพราะว่าการใช้งานแต่ละครั้งมันขาดแน่นอนอย่างเงี้ยตอนนั้นเจองานหนักมากขาดอย่างเงี้ยเลยขาดรุ่นลิ่งเลย
ขาดแล้วมันยังใช้ได้อยู่เหรอ
ไม่ได้ถ้าไม่รู้จะทิ้งไหนไงเนี่ยเศษซากเศษซาก นะครับผม
เออไปซื้อที่ DIY ก็มีพวกเนี้ย DIY Big C Lotus
โอเค เฮ้ยได้เสียงตังเหรอมีตังหล่นอยู่เออ เดี๋ยวผมถอดออกแป๊บนึง ดูสภาพดิ ดูสภาพนะ ขาดเปื่อยน้ำเน่าแล้วเพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้กันน้ำนะครับไม่ได้กันน้ำมันก็เลยรู้สึกถ้าลูกค้าเห็น ลูกค้าไม่เห็นหรอกเพราะมันอยู่ใต้แต่ว่าลูกผมถ่ายวันนี้ลูกค้าก็น่าจะเห็นแล้วก็ดูแลรักษากันด้วยนะครับผม คือวิ่งฝนตกสภาพนี้เจอแน่นอนครับ
ฝนตกแล้ว
ตกแล้วอ่ะ เดี๋ยวรีบทำคลิป
มีเสียงดังด้วย
เดี๋ยวรีบทำเดี๋ยวรีบทำ คือจะมาไม่ใช่สอนเนี่ยแนะนำดีกว่าเพราะว่าบางคนพี่ๆบางคนเขาอาจจะมัดเก่งมัดกล่องเก่งกว่าผมแล้วก็แต่ละ โทรศัพท์ไม่ใช่โทรศัพท์แต่ละรถมันไม่เหมือนกันครับผม
เศษอะไรเนี่ย
นี่คือเสื้อเอาไว้เช็ดนะครับตอนฝนตกนะครับผมเช็ดพวกโทรศัพท์นะครับผม เศษอะไรเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยโอ้ยมีตังค์ด้วย4 บาท อ่ะไว้ในวัน นะครับผม โอเค นี่มี5 บาทด้วย5 บาทไปไหน ช่างมัน
นี่ไง
เดี๋ยวเรามา อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาล้างแล้วก็มาดูนะครับซากมันนะ โอเคมาตรงนี้ดีกว่า ฝนจะตกแต่อากาศร้อนผมว่าผมจะไม่ใช้นะสายนี้นะครับเพราะว่ากล่องมันค่อนข้างใหม่แล้วก็ ดูจากสัญลักษณ์เนี่ย ถ้าจะให้รักษาที่สุดเพราะว่างานนี้คือมันส่วนใหญ่เป็นงานส่งอาหารงานแบกมีไหมมีนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยเจอนะครับแล้ว มาดูในกล่องนะครับนะ ถ้าเรารัดตรงเนี้ยผมว่ามันจะบีบตรงนี้ไง บีบแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเสียไวอะไรเงี้ยเอาแค่รัดก็พอเนาะ
ลาล่าไม่มีอ่ะข้างในแบบ
ลาล่ามีนะ เผื่อใครไม่เห็นไม่เคยเจอนะครับลาล่าก็มีนะ ตัวนี้นะครับผมแต่ข้างในเละหมดแล้วครับผม กาวเขาดีจัดกาวเขาเหนียวผ่านมา3 ปีกาวยังเหนียวอยู่เลย นะครับตรงนี้มันขาดหมดแล้วเนี่ย
ทันไหมเนี่ย
อ่ะตกแล้ว เร่งอยู่เร่งอยู่แป๊บนึง นี่เชือกเตรียมมา ซื้อมาเส้นนี้คือเมตรละ10 บาทนะครับหาซื้อได้นะพวกอุปกรณ์ต่างๆนะอุปกรณ์ช่างอะไรเงี้ย เมตรละ10 บาทเอง โอเค เห็นไหม กามดีปะ เราไม่ได้ซื้อตะแกรงหรอกอย่างนั้นแหละ ไม่อยู่ ก็คือวิธีง่ายสำหรับผมนะก็แค่นี้เอง ก็ใหญ่อยู่นะโอ้โหสอดง่ายเลยไม่เหมือนของลาล่า แน่นตึบแน่นตึบนะครับ แน่นอย่างนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ขาดแล้วครับตัวสายนี้แป๊บเดียวก็ขาดแล้ว
เนี่ยนะ
นะ นี่ยาวไหมโอเค ยืดยาว แล้วก็พวกนี้หาอุปกรณ์เสริมซื้อได้ตามทั่วไปนะครับแบบเช่น ใส่แก้วเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยครับผม นี่ครับโอ้ อยู่ไหม มันก็อยู่ตามปกติครับถ้าไม่ได้แบกนะ โอเค มันก็ได้แล้วจบแล้วแหละแค่นี้แหละ เอาสายสีอะไรสีแดงเดี๋ยววะ
แล้วตรงไหนอ่ะ
อันนี้ก็ได้เสริมอีกหน่อยนึงก็ได้เอาอย่างนี้ก็ได้ โอ้ซื้อมายาวจัดเลยครับ มัดยังไงของผมวะ
เอาอาหารใส่ได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ สรุปไม่ต้องมัดละ <laughs> พอแล้วแค่นี้ก็อยู่แล้วครับ แค่ส่งอาหารเฉยๆนะ
ไม่อยู่แล้ว
อยู่เหรอ ตอนแรกกะจะให้มันหนึบๆเลยไงหนึบๆเลยไง เอางี้ก็ได้ อย่าเสียเวลาเลย นี่ สารพัดประโยชน์เดี๋ยวได้ หมดแล้วเหรอ หัวสั้นไป นี่ใช้ได้เหรอ โอเค ขาด <laughs> ขาดแล้ว
ซื้อใหม่
หรือไม่ เอา
ทำไงจบคลิปเลย
จบคลิปจบคลิปจบคลิปพอแล้วครับผมพอแล้ว ก็ ถือว่าค่อนข้างร้อนแล้วก็ไม่มีสาระหาอะไรเลยครับผมเราไปเจอกันใหม่ครับฝนตกแล้วครับ